เอาน้องแพะเข้าคอกแล้ว เรามาดู ผู้จัดการกำลังซ่อมแซมคอกแพะ ทำการซ่อมแซมคอกแพะ นะเฮงๆ โอ้ยเนาะนอนสบายเนาะเออ นอนสบายเนาะลูกหล่ะ ลูกหลานนอนสบายเนาะ คอกมันชำรุดนะคะ ต้องซ่อมแซม เอามาตีด้านล่างให้มันโป่ง ตีให้มันโป่งมันอัพ เออนมดู อือฮึฮึ อืม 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 นั่นวุ่นวาย วุ่นวายเขาเด้นั่นน่ะ วุ่นวายเขาเด้ ปีใหม่น่ะวุ่นวายเขานั่นน่ะนั่งปีใหม่มันวุ่นวายเขามันจะโดนไม้ตีน่ะนั่นน่ะ ซ่อมแซมคอกวันนี้ ปากเป็นตุ่ม ต้องเอายาม่วงทา เอายาม่วงทา แล้วก็หายเอายาม่วงทาเช้าเย็น แล้วแต่ใครขยันเช้ากลางวันเย็น แล้วก็หายนะลูกหลานเนาะเนาะเนาะปอยเนาะหันให้ดูข้างในดู โอ้ อาปากให้คุณหมอตรวจโอ้ เนาะลูกหลานเนาะ กระถินของโปรด ทำไปกินไป โอ้โอ้ ขาฉัน แฉะมืดแต่คอกฝนตกหลายวันหลายก็ หาบ่งดีก็บ่มีเลยแฉะหมด แล้วก็ฝนทำท่าจะตกอ่ะพอเอาผ้าใบลงฝนหาย โอ้ยเนาะ คักเว้ย เนาะหล่อหล่อไหมนี่ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ โอ้ ผมหล่อไหมครับ <laughs> พ่อแง่แม่งอน ขี้งอน หืม